หน่อยเมื่อวานมื้อชื่นมันไปสังฆทานมา
มา
เออเออมันไม่กินเนอะ
มาเร็วขนมจีน
เฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วแล้วแซ่บแซ่บ
ก็แซ่บได้ล่ะ
แซ่บบ่
แซ่บน้ำ
น้ำยาปลา
เออมามาเอายายเพี้ยน
เจียว
เฮ็ดใหม่ๆบ่นี่ดอกเฮ็ดใหม่ๆบ่ปวดท้อง
มา เฮ็ด ยายเพี้ยนข่อยมีของ ฝากเจ้ามาด่วนเลย
บ้าเออเดี๋ยว
เออมามามา
เดี๋ยวส่งแยกกันไป
มากำลังกำลังกินอยู่มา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 
เออเออเออ
โอเค
ไม่ใช่เที่ยวมากกว่า
อยู่นี่ละก็เลยเอิ้นหาคู่หูอูดูโออยู่เนี่ย
ของเขาฝากมาจากกรุงเทพนี่บ่ทันได้เอาไปให้นี่
มามามาเอาของแล้วก็
เออเออเออ
มาหามาถ่ายคู่หูดูโอมา
เออเออกำลังแต่งตัว
อุ้ย
สิแต่งหยังงามแท้
ห่วยแต่งตัว ไปหา
คู่หูดูโอป่ะ
เออเออ
โอเคโอเค
อีมัดมาอันนี้นำ แม่ยายพ่อยก็บ่มาอยู่นี่เฮ็ดจังได๋เนาะเขาฝากอันนี้มา
เจ้ากินอัน ตำบักถั่วบ่ยังบ่กี้